และคุณเบนธนัทศรีอาริยะรุ่งเรืองครับหรือว่าเสือพราวครับ
โปรเจกต์มันเยอะมาก แต่ว่ามันมันมากจริงๆนะครับ
พี่โขมไปหว่านล้อมยังไงครับ ให้เขามาเล่นครบกันทุกคนขนาดนี้
เหมือนตอนพี่หว่านล้อมส้วมให้มาเล่นหนังพี่อะ
อ๋อ ไม่ใช่การหว่านล้อมขอเล่นครับพี่โขมคนละ energy กัน
ก็คือ จริงๆก็โผล่กันมาตั้งแต่ในขุนพันธ์กันมาใช่ใช่
ทุกคนเล่นหลายๆคนเล่นอยู่แล้ว
กันมา ก็จะมีหลินกับมีพี่ท็อปที่ยังไม่เคยเจอกัน